นิยายเสียงเรื่องกินรีที่รักตอนที่สิบหก พสุนั่งรอพันภาษาจนดึกดื่นและเริ่มทนไม่ไหว เมื่อเห็นเวลาล่วงเลยไปมากแล้ว จึงตัดสินใจออกเดินตามหาไปทั่วชายหาดที่ร้างผู้คน จนกระทั่งไปเจอชายแก่ขี้เมาคนหนึ่งนอนกลิ้งอยู่บนหาดทราย เนื่องจากทั้งบริเวณไม่เหลือใครแล้ว พสุจึงตัดสินใจเข้าไปถาม ลุงครับ เห็นผู้หญิงตัวเล็กๆสวยๆ สวมชุดนอนสีฟ้าเดินมาแถวนี้บ้างไหมครับ คนมีเยอะแยะเต็มหาด ใครจะไปรู้วะ อีกฝ่ายตอบอ้อแอ้ พสุสายหน้า เห็นทีว่าคงจะเอาเรื่องเอาราวอะไรกับคนเมาไม่ได้ เลยทำท่าจะเดินหาต่อ แต่ชายคนนั้นกลับบอกขึ้นลอยๆ แต่คนที่ใส่ชุดสีฟ้าสวยๆ ถูกใครอุ้มไปก็ไม่รู้ เห็นดิ้นใหญ่แต่สุดท้ายก็โดนลากไป ชายคนนั้นบอกหน้าตาเฉย พสุตกใจแทบช็อก ก่อนจะเข้ากระชากชายขี้เมาขึ้นมาตะคอกถาม ว่าไงนะ ลุงเห็นทำไมไม่ช่วย แล้วพวกมันไปทางไหน ช่วยทำไมไม่ใช่เรื่องของข้า คืนช่วยก็ถูกรุมเละสิวะ ผู้หญิงคนนั้นโดนลากไปโน่นทางโน้น นานละ ป่านนี้คงเรียบร้อยไปแล้วแหละ ชายขี้เมาชี้นิ้วชี้มือไปอีกทาง อีบ้าเอ้ย พสุผลักชายผู้นั้นจนล้มก้นจ้ำเบ้า แล้วเขาก็วิ่งไปทิศทางนั้นทันที เพียงไม่นานเท้าของเขาก็สะดุดเข้ากับรองเท้าฟองน้ำสีฟ้า ซึ่งเขาจำได้ดีว่าเป็นของพันภาษา เพราะเขาเป็นคนเลือกซื้อให้เองกับมือ ครั้นมองตรงไปข้างหน้าก็เห็นร่างบางถูกพวกมันอุ้มเข้าไปในรถตู้คันหนึ่ง และแล้วรถก็แล่นออกไปด้วยความเร็วสูง พันภาษา พสุตะโกนก้องพร้อมวิ่งตามแต่ก็เปล่าประโยชน์ เขาทรุดตัวลงนั่งด้วยอาการช็อก ได้แต่นึกโทษตัวเองที่ปล่อยให้เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น พอได้สติ พสุก็ตรงกลับโรงแรมและแจ้งความ ขอให้ตำรวจช่วยสกัดคนร้ายไว้ แต่ก็เป็นไปได้ยากเหลือเกิน เพราะเขาแทบจำอะไรเกี่ยวกับรถตู้คันนั้นไม่ได้ จากนั้นพสุก็เอารถออกตามหาอีกแรง แต่แล้วโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น แกใช่ไหมที่ชื่อพสุ เสียงปลายสายไม่คุ้นเคย พสุใจหายวาบ พอเดาได้ทันทีว่าต้องเกี่ยวข้องกับพันภาษา ใช่ ผู้หญิงของแกตอนนี้อยู่กับเรา เอาเงินห้าล้านบาทมาให้พวกเรา แล้วผู้หญิงของแกจะปลอดภัย อะไรนะ ฉันไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอก งั้นแกก็เตรียมเอาเงินไปทำศพผู้หญิงของแกได้เลย มันขู่ขึ้นเสียงเหี้ยมเกรียม เดี๋ยวสิ ถ้าฉันหามาได้ จะให้เอาไปพวกแกที่ไหน ไว้พรุ่งนี้เราจะโทรบอกอีกที อย่าคิดเบี้ยวหรือบอกตำรวจนะ ไม่อย่างนั้นนางนี่ตาย พสุคิดหนัก หลังจากพิจารณาถี่ถ้วนแล้วก็เริ่มเอะใจ พวกมันรู้เบอร์โทรศัพท์ของเขาแสดงว่าต้องเป็นคนใกล้ตัว แต่จะเป็นใครและทำด้วยจุดประสงค์ใดก็สุดจะคาดเดา ยิ่งคิดก็ยิ่งกลัดกลุ้ม สู้ให้เป็นโจรกระหายเงินจริงๆซะยังดีกว่า อย่างน้อยพันภาษาก็ปลอดภัยจนกว่าพวกมันจะได้เงิน พสุรีบนำตัวน้ำปั่นกลับกรุงเทพกลางดึกคืนนั้นเลย และให้มาลีสาวใช้มาอยู่เฝ้าหลานสาว พอรุ่งเช้าเขาก็วิ่งเต้นเอารถเอาบ้านไปจำนอง และจัดการรวบรวมเงินทั้งหมดที่มีจนได้ครบห้าล้านบาท จากนั้นพสุก็ได้แต่ตั้งหน้าตั้งตาคอยโทรศัพท์ของพวกมันอย่างกระวนกระวาย และทันทีที่โทรศัพท์ดังขึ้น พสุก็ตะครุบรับแทบไม่ทัน ว่าไงแกหาเงินได้หรือยัง ครบแล้วจะให้ทำยังไงต่อ เมื่อพวกมันบอกสถานที่เรียบร้อย ชายหนุ่มก็บึ่งรถออกไปอย่างไม่คิดชีวิต ทางด้านพันภาษาตั้งแต่ถูกโปะยาสลบไป เธอก็หมดสติมาตลอด จึงไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองถูกพามาขังไว้ที่โกดังร้างกลางป่าในเขตหมู่บ้านชาวประมง ซึ่งยากแก่การค้นหา เพราะมันถูกใช้เป็นเส้นทางลักลอบขนยาเสพติดและอาวุธสงครามของผู้ก่อการร้าย ว่ายังไงพระสูตรตกลงหรือเปล่า ซูซี่นั่งกอดอกมองสภาพของพันภาษาอย่างสมเพช ขณะรอคำตอบจากสองวายร้ายที่เธอจ้างมาจากสลัมแถวบ้าน คิดไว้อยู่แล้วว่าสักวันจะต้องได้ใช้บริการของพวกมัน จึงได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ก่อนจะได้เจอก้องเกียรติ ไม่น่าเชื่อว่าทุกอย่างจะลงตัวสำเร็จได้อย่างง่ายดาย มันตกลง อะไรนะ ซูซี่อุทานอย่างไม่เชื่อหู เพราะไม่คิดว่าเขาจะหาเงินมากขนาดนี้มาได้ ตั้งใจจะคอยดูความร้อนรนจนแทบกระอักเลือดของเขา แต่แล้วเขากลับรับปากเอาง่ายๆ ภายในเวลาไม่นานก็หาเงินมาได้ และยอมเสี่ยงตายมาช่วย แสดงว่าความรักที่พสุมีต่อพันภาษาลึกซึ้งกว่าที่เธอได้รับมากมายนัก ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้น เขาไม่มีวันได้พันภาษาไปในสภาพเดิม ไม่ว่าจะเอาเงินทองมากมายมากองสักเท่าไหร่ก็ตาม ไม่มีวัน ดี ฉันจะให้เงินพวกแกครึ่งหนึ่งเลย แต่ห้ามปล่อยนางนี่ไปให้เขา ซูซี่เดินตรงไปเชยคางพันภาษาขึ้น แล้วคว้าขวดมาสาดน้ำใส่ พันภาษาหลับตาแน่น ก่อนจะค่อยๆรู้สึกตัว แต่ก็อ่อนเพลียและอ่อนแรงเกินกว่าจะดิ้นรนขัดขืน ซูซี่ พันภาษากระซิบเรียกเสียงแผ่ว เธอเห็นหญิงคนรักของพระสุยืนรวมกลุ่มกับพวกคนร้าย แทบไม่อยากเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนร้ายซะเอง ใช่ ฉันเอง ฉันจับแกมาเอง คุณคิดจะทำอะไร พันภาษารวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย เงยหน้ามองอีกฝ่ายด้วยสายตาแข็งกร้าว ซูซี่ถึงกับผงะเผลอถอยหลังรักษาระยะห่าง เพราะตอนนี้ดวงตาของพันภาษามีแววบางอย่างที่น่ากลัว คล้ายจะเห็นมันเป็นสีแดงเข้มราวกับสีเลือดขึ้นมาแวบหนึ่ง ก็คิดจะจัดการให้แกรู้สำนึกซะบ้างนะสิ ว่าการคิดจะแย่งของของฉันมันจะต้องโดนอะไรบ้าง ซูซี่ทำใจกล้าเอาเสียงเข้าสู้ก่อนจะหัวเราะเยาะหยัน เราไปแย่งอะไรของคุณ ไม่ต้องมาทำปากดี แกแย่งพระสุไปจากฉัน แย่งคุณก้องไปจากฉัน เพราะแก ผู้ชายทั้งสองคนถึงได้เปลี่ยนใจจากฉัน กว่าฉันจะกล้าวมาถึงจุดนี้ไม่ใช่ง่ายๆหรอกนะ ฉันไม่มีวันปล่อยให้แกมาทำลายทุกอย่างหรอก ซูซี่เอื้อมมือไปบีบคางพันภาษา ผลักแรงๆจนหญิงสาวหน้าหัน เราไม่เคยคิดเกินเลยกับคุณก้อง เขาเป็นแค่คนที่ให้ฉันทำงานให้ แล้วพระสุล่ะ แกอย่าบอกนะว่าไม่คิดอะไรกับเขา ฉันไม่มีวันเชื่อ พันภาษาอึกอัก เพราะมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นในหัวใจ แต่เธอเองก็ไม่เคยคิดจะแย่งเขามาจากซูซี่ ด้วยรู้อยู่เต็มอกว่า ความรักระหว่างกินรีกับมนุษย์ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ตอบไม่ได้ เพราะว่าแกรักเขาใช่ไหม ฉันอยากจะรู้เหมือนกัน ถ้าพระสุเห็นแกถูกไอ้สามคนนี้รุมโทรมแล้วก็ เขาจะยังยอมจ่ายเงินห้าล้านเพื่อแกอยู่หรือเปล่า ซูซี่แหงนหน้าหัวเราะเยาะหยันด้วยความสะใจ ใครที่คิดจะลองดีกับซูซี่มันต้องเจอแบบนี้ เขาจะมาช่วยฉันเหรอ ใช่ นอกจากจะมาช่วยแล้ว เขายังหาเงินมากมายมาไถ่ตัวแก น่าสมเพชที่สุด ต่อไปเขาก็จะหมดเนื้อหมดตัว เป็นแค่ผู้ชายกระจอกงอกง่อย ดูซิเขาจะอยู่ยังไง อย่านะ ถ้าอยากจะฆ่าเราก็จงทำเถิด อย่าได้ทำร้ายเขา พันภาษาพยายามดิ้นรน แต่ก็ชะงักไป เมื่อหนึ่งในคนร้ายตะโกนขึ้นมาว่าพระสุมาถึงแล้ว ซูซี่พยักหน้ารับรู้ก่อนจะหลบฉากไปอีกทาง พระสุจะรู้ไม่ได้ว่านี่เป็นแผนการของเธอ ไม่นานนัก คนร้ายอีกคนก็พาพระสุซึ่งถูกผูกผ้าดำปิดตาไว้เข้ามา พันภาษาเห็นแบบนั้นก็ตะโกนลั่น บอกให้ชายหนุ่มกลับไป พระสุใจชื้นขึ้นทันทีเมื่อได้ยินเสียงของหญิงสาว พยายามดิ้นรนแก้มัดตัวเอง เลยถูกทุบด้วยด้ามปืนจนเลือดอาบหน้า พันภาษาหวีดร้องลั่น ปล่อย แกอย่าทำอะไรผู้หญิงนะ ฉันเอาเงินมาให้แล้ว ปล่อยสิเว้ย พระสุโวยวาย พวกมันแสยะยิ้มโหด ก่อนจะแก้ผ้าผูกตาให้ ปล่อยนะปล่อยแน่ แต่ไหนๆก็ได้คนสวยๆอย่างนางนี่มาแล้ว ฉันก็อยากจะให้แกได้ดูอะไรดีๆสักหน่อย ได้ข่าวว่าผู้หญิงของแกเป็นนางเอกโฆษณา พวกเราก็เลยอยากจะร่วมแสดงด้วยสักเรื่อง ไอ้คนที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าเอ่ยขึ้นอย่างหื่นกระหาย หมายความว่ายังไง พวกแกจะทำอะไร ก็แสดงหนังสดให้แกดูไงล่ะ พูดจบก็หัวเราะลั่น ส่วนพระสุนั้นแทบคลั่งตาย พยายามดิ้นรนเตะต่อยเท่าที่จะทำได้ เลยถูกพวกมันรุมอัดอีกรอบ พันภาษาได้แต่กรีดร้อง หมดปัญญาจะเข้าไปช่วยเหลือ พอเห็นว่าพระสุหมดแรง พวกมันย่างสังขุมเข้ามา เธอได้แต่ส่ายหน้ารัว พยายามถอยหลังหนี แต่ก็ติดกำแพงเสียแล้ว อย่า อย่าทำอะไรเธอ พวกแกฆ่าฉันให้ตายดีกว่า แล้วปล่อยเธอไป พระสุพยายามต่อรอง พันภาษาถึงกับร้องไห้โฮ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าพวกมนุษย์นั้นน่ากลัวขนาดไหน และซึ้งใจว่าพระสุเป็นผู้ชายที่ดีเหลือเกิน ถึงขนาดจะยอมตายเพื่อช่วยเธอ คุณดิน พันภาษา พระสุดิ้นรนสุดกำลัง จนกระทั่งพาตัวเองไปบังอยู่ตรงหน้าหญิงสาวได้ เธอจึงอาศัยจังหวะนั้น ใช้พลังจิตที่เหลืออยู่ ร่ายมนต์เรียกกรงเล็บที่แหลมยาวราวกับเล็บเหยี่ยวออกมา โดยไม่มีใครทันสังเกตเห็น กรงเล็บนั้นสามารถเฉือนเชือกที่มัดเธอเอาไว้ให้สะบั้นลง พันภาษาแข็งใจพาตัวเองเข้าไปใกล้พระสุ ตั้งใจจะตัดเชือกให้เขาบ้าง แต่แล้วอยู่ๆกลุ่มควันมากมายก็ลอยเข้ามาในโกดัง พร้อมความร้อนวูบวาบ เพียงพริบตาทุกที่ก็เต็มไปด้วยควันจนมองอะไรไม่เห็น ไฟป่า พวกมันตะโกนขึ้นอย่างตกใจ ไฟไหม้เหรอ เสียงหวีดร้องดังมาจากอีกด้านของโกดัง พระสุถึงกับตะลึงค้าง ซูซี่ คุณมาทำอะไรที่นี่ ซูซี่เป็นคนจับเรามา พันภาษากระซิบบอก ซูซี่ตกใจหน้าซีด แต่ตอนนี้เธอไม่มีเวลาคิดอะไรทั้งนั้น ไฟป่าลุกลามมาเร็วมาก จนจะถึงโกดังร้างแล้ว ส่วนพวกวายร้าย เห็นท่าไม่ดีจึงรีบเผ่นหนีเอาตัวรอด แต่ทันทีที่เปิดประตูโกดังออกไป ต้นไม้สูงไฟลุกท่วมก็ล้มใส่ พวกมันส่งเสียงร้องโหยหวนยาวนาน พระสูมองไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงทุกอย่างชัดเจน แม้กระทั่งเสียงดิ้นรน และไม่นานทุกอย่างก็เงียบลง มีเพียงแต่เสียงไอจามของคนที่เหลืออยู่ และเสียงปะทุของไฟป่า พันภาษาตัดเชือกของพระสูได้ในที่สุด เขารีบรวบตัวเธอมาสวมกอดไว้อย่างหวงแหน ก่อนจะพากันวิ่งหลบเศษหินเศษดินที่เริ่มร่วงหล่นไปอีกทาง ส่วนซูซี่ก็วิ่งหนีออกไปไม่คิดชีวิต ซูซี่ ระวัง พระสุตะโกนห้ามเมื่อเธอพุ่งไปในทิศทางเดียวกับพวกวายร้ายทั้งสาม แต่ซูซี่ไม่ฟังจึงถูกต้นไม้ยักษ์อีกต้นล้มใส่ ร่างทั้งร่างหายไปในกองเพลิงเพียงพริบตา ควันและไฟเริ่มลามเลียมมาถึงพระสุและพันภาษา เขาแงนหน้าขึ้นมองไปรอบ เห็นคานไม้กำลังจะหล่นจึงผลักหญิงสาวไปอีกทาง เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังจะตาย ความเย็นยะเยือกแทรกซึมไปทั่วกาย ทั้งที่ควรจะถูกไฟแผดเผา เมื่อสติค่อยๆกลับคืนมา เขาก็ลืมตาขึ้นมองไปรอบด้าน พร้อมรู้สึกถึงแรงกระชากที่พาให้เขาลอยละลิ้วขึ้นเหนือเปลวไฟทีละน้อย ท่ามกลางเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำและเสียงกรีดร้องของสายลม พระสูมองเห็นดวงตาคมกล้าส่องประกายสีแดงราวกับทับทิม ปีกมันวาวเป็นเงาระยับ สะท้อนสีเพลิงจากเปลวไฟ มันกำลังกระพือบินพาเขาลอยสูงไปจนกระทั่งอยู่กลางท้องฟ้า พันภาษา นี่เธอ ชายหนุ่มอุทานลั่น ความหวาดกลัวพุ่งเข้าเล่นงาน แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรต่อ พันภาษาก็ค่อยๆร่อนลง และปล่อยพระสุไว้บนพื้นของหน้าผา ชายหนุ่มรีบตะกายหนีอย่างหวาดกลัว ทั้งสับสนและมึนงง ไม่แน่ใจแล้วว่านี่คือความจริงหรือความฝันกันแน่ เธอ คุณดิน หญิงสาวน้ำตาร่วงเมื่อเห็นสีหน้าหวาดกลัวของเขา มือน้อยเอื้อมไปจะสัมผัส แต่ก็ถูกปัดอย่างแรง เธอไม่ใช่พันภาษา เธอเป็นปีศาจ ริมฝีปากของเขาสั่นอันเป็นอาการของคนที่สติกำลังจะขาด เราไม่ใช่ปีศาจ เราเป็นกินรี ไม่จริง กินรีมีแต่ในนิทาน พระสุสายหน้ารัว หัวใจแหลกสลาย ให้เขาตายไปในกองเพลิงเสียยังจะดีกว่า ต้องมารับรู้ความจริงที่ว่า ผู้หญิงคนเดียวที่เขารักคือปีศาจ เราขอโทษที่ไม่เคยบอก เรารู้ว่าคุณเกลียดนกมากแค่ไหน และนี่ก็คือสาเหตุที่เราบอกคุณไม่ได้ว่าบ้านเราอยู่ที่ไหน รวมถึงที่เราไม่ค่อยรู้จักอะไรในโลกใบนี้ นั่นก็เพราะเราไม่ใช่มนุษย์เหมือนคุณ หญิงสาวบอกเสียงเศร้า ทำเอาคนฟังใจหายวาบ พันภาษา ชายหนุ่มครางอย่างเจ็บปวด ทั้งรักทั้งกลัวในคราวเดียวกัน สับสนจนทำอะไรไม่ถูก เรารักคุณ คุณดิน แต่ก็คงต้องลาก่อน ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง พันภาษาบอกเสียงเครือ ดวงตาสีทับทิมมีน้ำตาคลอเอ่อเต็มไปด้วยความตัดพ้อ ก่อนที่ร่างละหงจะพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า หายลับไปกับตา พระสุพยายามกลั้นเสียงสะอื้นและหยาดน้ำตาเอาไว้ แต่ก็ไร้ผล ทั้งที่รอดจากเปลวเพลิงมาได้ แต่ตอนนี้กลับเจ็บปวดหัวใจเจียนจะตาย คำว่าหัวใจสลายที่ได้ยินมาหลายครั้งหลายครา เพิ่งประจักษ์ในเวลานี้เองว่ามันเป็นอย่างไร พันภาษา ฉันก็รักเธอ ชายหนุ่มครางเสียงแผ่ว แต่จะมีประโยชน์อะไรในเมื่อเขาเป็นมนุษย์ แต่เธอไม่ใช่ เส้นทางรักระหว่างเขาและเธอ กลายเป็นเส้นขนานไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกินรีตอนนี้ค่ะ มาลุ้นกันนะ ว่าความรักของคนกับกินรีจะเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ